นี้กลับมาพบกับแพตตี้เพชรยนต์เช่นเคยนะคะ วันนี้แพตตี้อยู่ที่โชว์รูมเพชรยนต์นะคะ สาขาสองค่ะ อยู่บนถนนเสรีไทยนะคะ ถัดจากซอยเสรีไทยมาประมาณ เสรีไทยก็สิบห้ามาประมาณยี่สิบเมตรนะคะนะก่อนถึงแยกมีนบุรีนะคะ หรือมองหาง่ายๆนะคะ ติดถนนใหญ่เยื้องกับโรงพยาบาลเสรีรักษ์นะคะ เนาะวันนี้ อ่าแพตตี้มีเจ้าคันนี้มานำเสนอค่ะ เป็นรถตู้นะคะเนาะเดี๋ยววันนี้รีวิวรถตู้ให้ชมกันค่ะนะปกติก็จะรีวิวกระบะอัปเดตกระบะนะคะ เดี๋ยวมีรถตู้เข้ามาวันนี้เผื่อ มีใครนะคะที่ชมอยู่สนใจนะคะ หารถตู้ใช้งานเนาะเดี๋ยวตีแนะนำก็ตัวนี้คันนี้นะคะจะเป็น Toyota Commuter นะคะ สามจุดศูนย์ นะคะอ่าปี สองพันสิบห้า นะคะค่ะตัวนี้เป็นเกียร์ธรรมดานะคะ ก็ราคาเราขายอยู่ที่ หกแสนสี่หมื่น บาทนะคะเนาะแล้วก็ตอนนี้มีโปรโมชั่นด้วยค่ะลูกค้าอ่า หรือจะให้เราช่วยผ่อนนะคะโปรรถตู้ช่วยผ่อน สิบสอง เดือนนะคะนะช่วยผ่อนเดือนละ สองพัน บาทนะคะช่วงโควิด นะ เราช่วยเหลือกันไปนะคะเดี๋ยวเพื่อไม่เป็นการเป็นเสียเวลาเดี๋ยวพาไปชมรอบๆคันรถกันเลยนะคะ ให้ดูในส่วนของด้านหน้ากันก่อนนะคะ นะคะ อ่า ส่วนตาไฟนะคะก็ จะได้เป็นอ่า ตัว รีเฟคเตอร์นะคะอ่าไฟเดิมๆสวยๆโคมไฟใสเลยนะคะอ่าไม่มี สีขุ่นสีเหลืองเลยนะคะอ่าอันนี้สภาพ รักษาได้ดีมากเลยนะคะสวยมากเนาะในส่วนของตัวกระจังหน้านะคะ ตัวนี้จะได้เป็นเส้นโครเมียมด้วยนะคะนะคะ สวยๆเดิมๆนะคะ ได้ตัวไฟตัดหมอกมาด้วยนะคะคันเลย ค่ะ ในส่วนของกันชนนะคะ อ่าช่องระบายอากาศนะคะ ไปดูในส่วนของยางและล้อกันเลยนะคะ ตัวนี้จะได้เป็นล้อแม็กด้วยนะคะลูกค้านะคะ แม็กแท้แม็กเดิมจากโรงงานนะคะเนาะ เป็นยาง ปิดต้นนะคะ ค่ะ ยางปีสองพันสิบเก้านะคะ เนี่ยค่ะ ยางยังใช้ได้อีกยาวนานเลยนะคะ ให้ดูกันค่ะ เนาะรถสภาพเดิมๆสวยๆนะคะ อ่าเป็นรถคัดสรรนะคะเป็นรถ ที่เรานำเข้ามานะคะไม่ใช่รถป้ายเหลืองนะคะนะเป็นรถปลดระวังจากหน่วยงานนะคะลูกค้าเนาะอ่า คัดมาไว้ให้นะคะ รถ maintenance ศูนย์ตลอดนะคะอันนี้เอาไปใช้งานนี่แบบ สบายใจได้เลยนะคะ เรื่องเครื่องเรื่องการเช็ค เช็คศูนย์ทุกระยะนะคะ นะในส่วนของตัวกระจกมองข้างนะคะตัวนี้จะได้เป็นสีดำค่ะ อ่า ปรับไฟฟ้านะคะ ตัวมือเปิดนะคะ เดี๋ยวให้ดูรอบๆคันกันก่อนนะคะเนาะ อ่า ฟิล์มติดแล้วนะคะฟิล์ม เดี๋ยวพาชมรอบๆคัน นะ ดูกันภายนอกนะคะคันนี้จะได้เป็นสีบรอนซ์นะคะเนาะสีเดิมๆนะคะ รถได้มาสภาพเดิมๆไม่มีพลิกคว่ำนะคะ จมน้ำชนหนักเราไม่เอาเข้ามานะคะเนาะ รถทุกคันการันตีนะคะไม่มีรถชนเข้าโครงสร้างอันนี้เราไม่นำเข้ามานะคะ เนาะในส่วนของด้านหลังนะคะ นะคะ ให้ดูกันเลยค่ะเนาะ อ่าใครที่มองหารถตู้อยู่นะคะ แนะนำเลยค่ะได้เซ็นเซอร์ถอยหลังนะคะ ติดตั้งเดิมๆจากโรงงานนะคะ ค่ะ ให้ดูกันนะคะ เนาะเดี๋ยวดูภายในกันบ้างค่ะ นะ เนาะในส่วนด้านหลังกันนะคะนะคะ เดี๋ยวเดี๋ยวพาไปชมด้านในกันก่อนนะคะอันนี้ให้ดูรอบนอกนะคะรถเดิมๆสวยๆนะคะ สภาพนี้แบบ ยังใหม่ๆเลยนะคะ ตัวนี้ก็จะได้ม่านบังแดดมาด้วยนะคะ อ่ะเรียบร้อยเลยค่ะรถคันนี้ไม่ต้องทำอะไรเอาไปพร้อมใช้งานได้เลยนะคะเนาะ เนี่ยค่ะ เป็นกระจกไฟฟ้าด้วยค่ะ ค่ะในส่วนของตัวมาลาไอ้พวงมาลัยนะคะ เนี่ยค่ะมาดูกันค่ะ ในส่วนของหน้าเรือนไมล์นะคะ รถคันนี้นะคะวิ่งไปแค่ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นกว่ากิโลนะคะเนาะรถใช้งานน้อยอยู่นะคะ สภาพสวยๆเนาะ นะเฉลี่ยแล้วตกปี ไม่กี่หมื่นเองนะคะ พวงมาลัยนะคะตัวแอร์แบ็กนะคะ เป็นเกียร์ธรรมดานะคะ นะคะ อันนี้เครื่องเล่น ติดตั้งมาแล้วนะคะ นะคะ ให้ดูเลยนะคะสภาพสวยๆนะคะเดิมๆเดี๋ยวพาไปดูภายในห้องโดยสารกันนะคะ ตัวนี้จะได้เป็นเบาะหนังด้วยค่ะคุณลูกค้า เนาะ นะคะเดี๋ยวพาไปดู ภายใน มาค่ะ ตามมาค่ะ เนี่ยในส่วนของ ภายในห้องโดยสารนะคะ มาดูกันค่ะ ม่านติดให้แล้วนะคะ รอบคันเลยนะคะ ตัวนี้จะได้เป็นสามแถวนะคะ เบาะหนังนะคะ ตรงวางตรงนี้ก็จะเป็นเบาะหนังได้เบาะหนังด้วยนะคะ รอบๆคัน ใครมองหารถตู้อยู่แนะนำเลยนะคะ สภาพสวยนะคะ อ่าหรือจะจัดไฟแนนซ์ยอดจัดได้ล้นเลยนะคะ นะ นะ หรือจะเอาไปแต่ง เป็น วี ไอ พี ก็ได้นะคะ หรือจะทำแบบสภาพเดิมๆทำเป็นรถรับส่งนะคะ หรือวิ่งส่งพนักงาน หรือจะวิ่ง ต่างจังหวัดก็ได้นะคะ เนาะ ได้ไปก็ ทำอาชีพได้เลยนะคะ เนี่ยค่ะ ให้ดูกัน รถสวยๆนะคะ ใครมองหาอยู่นะคะ แนะนำเลยค่ะคันนี้เนาะถ้าใครสนใจนะคะ ดูคลิปนี้ก็ติดต่อแพตตี้มาได้เลยนะ
ติดต่อสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้กับตี้ได้โดยตรงที่เบอร์ ศูนย์ เก้า เจ็ด หนึ่ง หนึ่ง สอง หก แปด สอง ศูนย์ ค่ะ ค่ะก่อนจากกันไปวันนี้ตี้ฝากกดไลค์กดติดตามนะคะ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจ กับตี้ด้วยนะคะ ค่ะวันนี้ขอตัวลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ